เขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขารักคุณมากๆเลยนะคะ เขาปรารถนา อยากจะเคียงคู่เคียงข้าง ปรารถนาอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กันกับคุณ สร้างครอบครัวกับคุณ และมีบุตรด้วยกันกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า ในตอนนี้เขารักคุณมากๆ รักคุณเพียงคนเดียว คุณคือที่สุดของหัวใจของเขา คุณคือคนสุดท้ายที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะ อะไรที่ทำให้เขาหลงไหล และคลั่งไคล้ในตัวคุณเป็นอย่างมาก สิ่งที่เขาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเป็นอย่างมากนั่นก็คือ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า อยากจะมีความรักขึ้นมาอีกครั้ง คุณดูแลหัวใจของเขาได้ดีมาก คุณมีรูปร่างหน้าตาที่สวยสง่างาม มีผิวพรรณที่สะอาด รูปร่างอรชรอ่อนแอนสะโอดสะอง ตรงใจเขาตรงสเปคเขา แถมคุณยังมีจิตใจที่ดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักเขาด้วยหัวใจจริงๆ รักเขาที่เป็นเขา รักเขาในตัวตนของเขา ไม่ได้รักเขาที่ทรัพย์สินเงินทอง และคุณยังเป็นที่ปรึกษาที่ดี คอยเยียวยาหัวใจเขาเวลาที่เขามีปัญหา เวลาที่เขาเป็นทุกข์นะคะ เขาฝากคำพูดทิ้งท้ายอะไรไว้กับคุณ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ อยากจะให้คุณทำอะไรเพื่อตัวเองและเพื่อเขา เรามาดูกันนะคะ Am I letting fear stop me? สิ่งที่เขาอยากจะพูดให้กับตัวของเขาเอง และอยากจะบอกกล่าวคุณ เขาบอกว่า ฉันจะปล่อยให้ความกลัว หยุดใจของฉัน หยุดตัวของฉันเองจริงๆหรือ เพราะว่าหน้าไพ่มีเครื่องหมาย question mark อยู่ ซึ่งเขาเองก็ย้อนกลับมาถามคุณว่าคุณจะปล่อยให้ความกลัวของคุณ หยุดหัวใจของคุณเองงั้นหรือ ไม่ เขาไม่ต้องการที่จะปล่อยให้ความกลัวนั้นครอบงำเขานะคะ และเขาก็ไม่ต้องการให้ความกลัวที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ กลัว แล้วก็หยุดความสัมพันธ์นี้ หรือหยุดตัวคุณเช่นกัน เขาอยากให้ความสัมพันธ์ของเราเดินไปข้างหน้านะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นเป็นอิสระ รักกันนะคะ รักกันให้เต็มที่ ปลดปล่อยพลังงาน ความรักที่มีต่อกันและกัน ให้พลุ่งพล่าน แล้วก้าวไปพร้อมกันข้างหน้าไปให้ถึงที่สุด จนถึงขั้นสร้างครอบครัว เขาไม่ต้องการให้ความกลัวต่างๆ นานามาครอบงำจิตใจเขาอีกแล้ว และเขาก็ไม่ต้องการให้ความกลัวนั้นครอบงำจิตใจ แล้วก็ทำให้คุณนั้นไม่กล้าที่จะก้าวไปต่อกับเขานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้ค่ะ